สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคน วันนี้เรามาหลุดสเปค LG G4 Pro มาแรง Snapdragon 820 RAM 4 GB พร้อมกล้องหลัง 27 ล้านพิกเซลเลยนะครับ หลังจากที่เป็นข่าวมานานสำหรับ LG G4 Pro สมาร์ทโฟนเรือธงที่เหนือกว่า LG G4 ที่ว่ากันว่า LG มีแผนจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ในที่สุดก็มีข้อมูลในด้านของสเปคหลุดออกมาให้ชมกันแล้ว ซึ่งบอกได้เลยว่าเหนือกว่า LG G4 ทุกด้านจริงๆ โดยข้อมูลเหล่านี้ถูกโพสต์ขึ้นใน Weibo ระบุว่า LG G4 Pro จะมีบอดี้ที่ทำมาจากโลหะ หน้าจอขนาด 5.8 นิ้วความละเอียด 2560 x 1440 พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 820 มาพร้อมแรมมากถึง 4 GB ส่วนรอมก็มีให้เลือกทั้ง 32 แล้วก็ 64 GB กล้องหลังความละเอียดสูงมากนะครับ ถึง 27 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ดีของทาง LG หลังจากที่เงียบหายให้สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นออกมากันเรื่อยๆนะฮะ ยังไงก็รอดูสเปคตัวจริงของ LG G4 Pro ก็แล้วกัน จุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือ Snapdragon 820 ว่าจะมีปัญหาเรื่องความร้อนหรือไม่อย่างไร กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ